ใครที่คิดถึง Honda Civic Hybrid มีข่าวดีมาบอกครับว่ารุ่นนี้นั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว และไม่ได้ขับมาธรรมดา มาพร้อมกับชื่อใหม่ Honda Civic e:HEV และออปชันที่ทุกคนรอคอยนั้นก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง และนี่คือรายการออปชันที่ทุกคนรอคอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อลอย สิบแปด นิ้วเบาะหลังพับได้พนักพิงศีรษะ สาม จุด แอร์หลังและลำโพง Bose อ้าวเมื่อขอเป็นกันแบบนี้ รถจริงจะให้ยังไง ไปชมหน้าตากันก่อนเลยนะครับ หน้าตาภายนอกนะครับ บอกเลยว่าไม่ต่างกับ Civic ธรรมดามากนะ สิ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนก็คือโลโก้ Honda หน้าหลังนั้นก็จะมีการตกแต่งแถบสีฟ้าสไตล์ไฮบริดพร้อมกระจังหน้าที่มีการตกแต่งด้วยแถบโครเมียม และไฟหน้าก็มีการเสริมด้วยโครเมียมอีกเช่นกัน สิ่งที่แน่ๆนะครับ รุ่นธรรมดาที่เป็นรุ่น อี แอล Plus นั้นก็จะมาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากเดิมที่เป็นแบบฮาโลเจน ส่วนด้านท้ายนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือโลโก้ อี เอช อี วี บริเวณฝากระโปรงหลัง และแค่นั้นเอง แต่มีจุดหนึ่งที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือล้อขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยาง สองสามห้าสี่ศูนย์ อาร์ หนึ่งแปด นะครับ เรียกได้ว่าดีไซน์นั้นก็จะเหมือนกับ Civic เวอร์ชันต่างประเทศเลย สรุปแล้วครับ ล้อขนาด สิบแปด นิ้วมา ส่วนรุ่นไฮบริดนั้นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับการแสดงผลผ่านมาตรวัด ซึ่งมาตรวัดวันนี้ก็ตกแต่งด้วยสีน้ำเงินที่ดูสวยงามมาก พร้อมกับบอกข้อมูลสไตล์ของระบบไฮบริดทั้งหมดเลย พอมาดูชุดเครื่องเสียงปุ๊บก็จะมีวัดการทำงานของไฮบริดด้วยเช่นกัน แต่จะมีกราฟิกที่สวยขึ้น พร้อมกับบอกอัตราสิ้นเปลืองและบอกข้อมูลในนั้นครบเลย ที่สำคัญวิทยุตัวนี้ได้ในรุ่น อี แอล Plus และรุ่น อาร์ เอส อีกด้วย ใครที่รอชุดเครื่องเสียงจาก Bose นะครับก็มีข่าวดีว่ารุ่นรุ่นนี้ครับก็ยังไม่ให้เครื่องเสียงแบบนี้แต่อย่างใด รวมถึงหลังคา moonroof ด้วย เอาเป็นว่ารอขบวนต่อไปนะครับเผื่ออาจจะติดตั้งมาด้วยเช่นกัน ต่อมามาลุ้นที่เบาะนั่งกันนะครับ เบาะนั่งนั้นนะครับก็จะหุ้มหนังสลับหนังกลับอาคันทาร่าซึ่งก็เป็นออปชั่นของเวอร์ชันมาเลเซีย บอกเลยนะครับว่าแม้ว่าจะไม่มีเบาะหลังแบบตั้งตรงโชว์ แต่ดูจากรูปแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่ง เบาะหลังก็สามารถพับได้ในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยใครที่รอออปชันนี้อยู่ ข้อที่สอง ถ้าสังเกตพนักพิงดีๆจะพบว่ามันมีถึงสามหัว ถือว่าออปชันนี้รอกันมาครบเลย และข้อที่สามออปชันนี้ ใครที่รอชุดเครื่องเสียงจาก Bose นะครับก็มีข่าวดีว่าระบบปรับอากาศด้านหลังนั้นก็มีมาให้ด้วยเช่นกัน แถม ยู เอส บี ด้านหลังก็ไม่ถูกตัดออกเหมือนบางประเทศอีกด้วย สรุปแล้วออปชั่นเบาะหลังนั้นครบทุกฟังก์ชันเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านเสียทีเอาตบมือหน่อยแล้ว ส่วนออปชันอื่นๆนั้นไม่ได้หายไปไหนไม่ว่าจะเป็นกุญแจแบบคีย์การ์ด ช่องชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย และแอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone เรียกเลยว่าครบครันในระดับหนึ่งนะครับ ขุมพลังนั้นที่ทราบมาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร แต่สเปคนั้นบอกเลยว่าเราไม่ทราบจริงๆ แต่ถ้าให้เดานะครับก็พัฒนามาจาก Accord ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ซึ่งของ Honda Accord นั้นจะมีกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าที่ หกพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่ปุ๊บในกำลังรวม สองร้อยสิบห้า แรงม้า ซึ่งเป็นกำลังรวมที่ทางโรงงานคำนวณโดยตรงนะครับ และแน่นอนครับระบบความปลอดภัย Honda Sensing นั้นก็ให้มาครบครันทุกรุ่นย่อยตามสไตล์ของ Honda ยุคปัจจุบันเลย ใครที่จะซื้อรุ่นย่อย Turbo อาร์ เอส นั้นก็มีข่าวร้ายนะครับว่ารุ่นย่อยนี้จะไม่มีให้เลือกอีกต่อไป ดังนั้นใครที่ชอบสไตล์ อาร์ เอส นั้นไปซื้อรุ่น อี เอช อี วี เท่านั้น โดยราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตามที่เห็นนี้เลย ส่วนราคาจริงจะอยู่ที่เท่าไหร่นั้น เตรียมลุ้นได้เร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ